สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนชมคฤหาสน์หรู หกสิบ ล้านเติ้ลธนพลก่อนชีวิตพลิกผันขโมยไฟหลวงจนอนาคตดับวูบเรียกได้ว่าทำเอาเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเมื่อพระเอกหนุ่มเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุขโดนศาลจังหวัดฉะเชิงเทราตัดสินคดีให้จำคุกเติ้ลธนพลเป็นเวลา ห้า ปีโดยไม่รอลงอาญาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบห้า วงเล็บหนึ่ง วงเล็บเจ็ด วรรคสองแต่เนื่องจากเจ้าตัวได้ยอมรับสารภาพผิดจึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุกสองปีหกเดือนแต่ทางด้านเติ้ลธนพลได้ยื่นอุทธรณ์คดีและรับสารภาพได้ลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาจากนั้นจำเลยฎีกาและเมื่อไปดูโพสต์สุดท้ายเติ้ลธนพลในช่วงเวลาที่ได้มีข่าวปล่อยออกมาทางด้านเติ้ลธนพลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าทุกคนต่างก็มีความสุขในแบบของตัวเองไม่จำเป็นต้องไปดูถูกความสุขของใครซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปย้อนคฤหาสน์หรู หกสิบ ล้านเติ้ลธนพลซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะมีข่าวเช้าเติ้ลธนพลนั้นเคยอยู่คฤหาสน์หรูราคา หกสิบ ล้านสมัยที่ยังเป็นพระเอกและยังมีการเปิดบ้านให้รายการวันๆยังหวานอยู่ไปทัวร์บ้านอีกด้วยอีกทั้งยังมีข่าวลือปล่อยออกมาณช่วงเวลานั้นว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของอดีตแฟนสาวรุ่นพี่ของเติ้ลธนพลแต่เจ้าตัวก็หาหลักฐานออกมายืนยันว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นของตนจริงๆแต่หลังจากที่เกิดเรื่องราวข่าวฟ้องร้องเจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังดังกล่าวแล้วทั้งนี้ยังไม่มีใครทราบว่าเจ้าตัวได้ขายไปแล้วหรือไม่อย่างไรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ